ผ่านครึ่งทางกับการชิงความเร็วบนพื้นน้ำที่ไม่มีใครยอมใคร พร้อมเสียบแซงกันทุกเสี้ยววินาทีลุ้นแชมป์สนามนี้กับ สี่ รุ่นโปรสูงสุด Pro-Am Ski Modified นันทวัฒน์สิงห์อุไร จะต้านทานความแข็งแกร่งของนักแข่งรุ่นพี่ทัศพงษ์แสงอุทัยได้อีกสนามหรือไม่ Pro Sport จี พี ทัพพัทรวัฒน์โจสันนุสนจะรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้หรือไม่ หรือสุภักดิ์เศรษฐุระจะทวงตำแหน่งแชมป์กลับคืน Pro-Am Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย Open เพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์จะคว้าแชมป์ได้ต่อเนื่อง หรือแชมป์จะเปลี่ยนมือ และ Pro-Am Runabout จี พี อัธพลคุณสาฟอร์มการขับขี่ที่ร้อนแรงจะคว้าแชมป์สองสนามติดต่อกัน หรือใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงศึกเจ็ตสกีโปรทัวร์ สองพันยี่สิบ สนามที่ สาม True Sport เอช ดี สอง ยิงสดให้ชมถึงบ้าน จากอ่าวประจวบเมืองสามอ่าว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลุ้นผลครึ่งทางโมโตที่ สอง วันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไป และลุ้นผลแชมป์โมโตที่ สี่ วันอาทิตย์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเช่นกัน ที่นี่ที่เดียวทาง True Vision